สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆแก้ปัญหาการเก็บขวดพลาสติก ขวดน้ำเหลือใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเราเก็บใส่กล่องหรือว่าใส่ตะกร้าเนี่ยครับ เก็บได้ค่อนข้างปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งอ่าถ้าเก็บแบบเนี้ยเก็บแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บกันนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้เพียงแค่ ถุงพลาสติกนะครับ เหลือใช้ถุงใส่ของนี่ครับเห็นไหมมีหูหิ้วแบบนี้ ที่เราไปซื้อของมาแล้วมันเหลือ เราก็จะเอาขวดน้ำแบบนี้นะครับ วิธีการจัดเก็บก็ง่ายๆนะครับ ก็เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ เอาฝาเข้าไปในในถุงนะครับ แล้วก็หมุน ลักษณะนี้นะครับ หมุนไป ไม่ต้องแน่นมากก็ได้นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็ ค่อนจะประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับ แล้วก็สามารถไปห้อยไว้ที่หลังบ้านหรือที่ไหนก็ตามนะครับ ที่เป็น ที่เราไม่ได้ใช้สอยนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ก็เราทำไปเรื่อยๆนะครับ รอบถุงก็จะมีหูหิ้วในการจัดเก็บนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นการเก็บ ขวดพลาสติก ที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็ไปห้อยสามารถห้อยใส่หูถุงนะครับเอาไปห้อยไว้หลังบ้านได้ พื้นที่ที่เราไม่ได้ เดินไปเดินมาไม่เกะกะนะครับ ก็เวลาไปทิ้งก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆที่อยู่หอหรือคอนโดสูงๆก็ ไม่อยาก เดินขึ้นลงลงบ่อยๆนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็เอาลงไปทิ้งทีหนึ่งก็สามารถ ลด พื้นที่ในการ เก็บได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับ ง่ายๆครับ รีไซเคิลถุงด้วยครับ ขอบคุณครับ